นาฏศิลป์พื้นเมือง นาฏศิลป์พื้นเมืองเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นและตามพื้นที่ต่างๆของแต่ละภูมิภาค อาจมีการพัฒนาดัดแปลงมาจากการละเล่นพื้นเมืองของท้องถิ่นนั้นๆ เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้และเห็นถึงคุณค่าของศิลปะการแสดงไทย อีกทั้งยังเป็นการแสดงเพื่อก่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินและความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ สุดท้ายมีลักษณะแตกต่างกันตามสภาพภูมิประเทศ สังคม วัฒนธรรม และท้องถิ่น ซึ่งนาฏศิลป์พื้นเมืองนั้นมีที่มาจาก พิธีกรรม ประเพณี วัฒนธรรม และความเชื่อ ซึ่งสามารถแยกประเภทของนาฏศิลป์พื้นเมืองได้ออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง เพลงพื้นเมืองและการละเล่นพื้นเมือง สอง การแสดงพื้นเมือง นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือ การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของหลายเชื้อชาติ เข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมของชาวเหนือ ทำให้ลักษณะของนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือมีความหลากหลาย วัฒนธรรมต่างๆยังส่งผลให้การแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือนั้น ส่วนใหญ่มีความอ่อนช้อย อ่อนหวาน เช่น ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนสาวไหม และฟ้อนชมเดือน แต่ในบางการแสดงก็มีการแสดงที่มีความสนุกสนานคึกคัก เช่น การตีกลองสะบัดชัย อีกทั้งบางการแสดงก็ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อย เช่น ฟ้อนกิงกะหล่าของชาวไทยใหญ่ หรือระบำเก็บใบชาของชาวไทยภูเขา ลักษณะการแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง จะแต่งกายแบบวัฒนธรรมของชาวเหนือ และเหมาะสมกับลักษณะของการแสดง ส่วนดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงจะใช้วงดนตรีพื้นบ้าน เช่น วงกลองแอว วงสะล้อซอซึง และวงกลองปู่เจ้ นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลาง ลักษณะของการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลางนั้น จะมีความสนุกสนาน เน้นความสนุกสนานบันเทิง เรียบง่าย สะท้อนวิถีชีวิตของคนในภาค เช่น การรำเถิดเทิง หรือระบำชาวนา แต่ในบางการแสดงอาจมีวัฒนธรรมหลวงเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น รำวงมาตรฐาน ระบำต้นวรเชษฐ์ และรำศรีนวล ในส่วนของดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงประกอบการแสดง เช่น วงกลองยาว และวงปี่พาทย์ต่างๆ นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคอีสาน การแสดงแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มแรก กลุ่มอีสานเหนือ จะได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาจากประเทศลาว ซึ่งได้แก่การแสดงประเภทเซิ้ง ฟ้อน เช่น เซิ้งกระติบข้าว เซิ้งโปงลาง เซิ้งแหย่ไข่มดแดง และฟ้อนภูไท กลุ่มที่สอง คือกลุ่มอีสานใต้ จะได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากประเทศกัมพูชา ซึ่งได้แก่การแสดงประเภทเรือม ซึ่งเรือม แปลว่ารำในภาษากัมพูชา เช่น เรือมอันเล หรือเรือมกระทบไม้ และเรือมกระนบติงตอง หรือรำตั๊กแตนตำข้าว และในภาคสุดท้ายคือนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคใต้ การแสดงส่วนใหญ่แสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพของชาวใต้ เช่น ระบำร่อนแร่ ระบำกรีดยาง ระบำดีดกุ้ง ในส่วนของลักษณะการแสดงมีจังหวะและทำนองที่คึกคักสนุกสนาน แต่ในบางการแสดงอาจมีการผสมผสานกับวัฒนธรรมเพื่อนบ้านคือประเทศมาเลเซียอีกด้วย ตัวอย่างเช่น การแสดงตารีกีปัต ซึ่งคำว่าตารี แปลว่ารำ และกีปัต แปลว่าพัดนั่นเอง